คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำพาทุกท่าน พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน นี่คือหัวหน้าสุดแกร่งแพรวพราวแสงทอง จากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ มอบผลงานเพลง มอบให้พี่ให้น้องครับมาแล้ว
ขอเสียงพี่น้องขอนแก่นนะคะ ใจคนเด้ออย่าเห็นค่าสัมมา เล อย่าใส่คำสัวดูถูกอกที่อาย ผู้ในแม้ว่าภัยตักจริง อายอย่าเกงแต่เรื่องเหยียบใจ โอบนอกพอสิแตกตายย้อนคำอายตัวสวัสดีค่ะ หากที่ทุ่มเทไปก่อนภัยทั้งโลก เจออายเล่นสกปรกลอบทำร้ายกัน แอบที่เขายึดพื้นที่ใจแอบทำร้ายหัวใจอะไร วัน อยากสิโหน้องเป็นอีหยัง ในหัวใจอาย คนสุดท้ายน้องเป็นได้แค่มาแลกคู่ อยากสิหูไอโอมูลมา บอกเห็นหัวใจทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องไป ว่าน้องเป็นใครน้องเป็นผู้ใด ในใจของอายน้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นใคร ใน ใจของอาย ขอบคุณนะคะ ต้องมาทายบรรยากาศให้นะเด้อ เอาทายทายเป็นวิดีโอให้แม่แล้วเบิ่งเจ้าของอยู่ในเพจ อ่ะขอเสียงผู้สาวสักหน่อยได้เร็ สักหน่อยหรือเหลือหน่อย หากที่ทุ่มเทไปก่อนภัยทั้งโลก คืออายเล่นสกปรกลอบทำร้ายกัน แอบให้เขายืดพื้นที่ใจแอบทำร้ายหัวใจอะไร วันอยากสิโหน้องเป็นอีหยัง ในหัวใจอายช่วยกันได้ไหมคะคนชน อยากสิโห ไอเอามูลมา บอกเห็นหัวใจ ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องไป ว่าน้องเป็นไผ น้องเป็นผู้ใด ในใจของอายน้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผ ในใจของอาย ขอบคุณค่ะ จ้า ไปมาเอิญคักแท้แถวแถว ขอเสียงขอนแก่นหน่อยเร็ว หน่อย เอา อย่าว่าถอรุ่นนี้คันรุ่นนี้พ่มีผัวคนสิผ้าสูงทิม
ว้าย สูงหยังอยู่นี่
สุมปี
เออ
ขอบคุณค่ะ มือสิบนิ้วแพ้พ่อแสงทองขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
เดี๋ยว
บอกแล้ว
แม่ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
บัตรแพ้ผ้าออกมาก็มาออกแห้งกว่านี้
บอกแล้วว่าจ้างเมลี่มาแถมแพรวพราว
เออ
คักเนาะ
สวย
เออ
อันกูบ่ซื้อมาสูบ่ได้ใส่ดอกอันนี้
ไหม โอ้ ว่าอยู่นี่สิช่วงลงไม่ขึ้นมากันเถอะ
บ่ได้ท่วงดอก
เออ
ก็ซื้อไม่ลูกให้เต้านี่ละใส่อันใดใหญ่
เออขอบคุณอะไรเมย์
ขอเพลงหยังก่อน ขอเพลงผัวเก่า
เออ
เอาเพลงผัวใหม่ได้ป่ะ
เออ แล้วลองมาได้แล้วเพลงผัวเก่าแล้วลองได้แต่เพลงผัวใหม่อยู่นี่
เออเจ๊เจ้ากินหอดผัวเก่าสบ
เออ
ฮะ เจ้าจะไปหากินหอดผัวเก่า
ทำไมแม่ทำไม
เอาขันเห็นหน้านี่สิด่าเด้
เออ
โอ้ยบ่บอกดอกเด้อสิด่า
กะยานั้นปล่อยผ่าน
ขันเห็นหน้าสิเว้าเด้
ว่าจังไร
ฮักคือเก่าละเท้า
ขอบคุณค่ะ
บ่ขึ้นพ่อบ่มันย่ำเดากูน่ะนะ
เจ้ากะบ้าไปเนาะแม่เนาะ
เห็นบ่เฮ้ยเขาเฮ็ดให้ดีว่าซั่นพุ่นแล้ว
เจ้าเจ้าเอารถเด้อแม่ข่อยที่ยืนฟัง
สู้บ่กล้าเว้าหยังดอกสู้น่ะนะ
บ่บ่ข่อยบ่หารมือนี่
บ่หาร
เออ
บ่หารจังได๋มึงบ่ติดทหารมึงรอดเข่ง
เอาว่าพี่น้องเฮามวนเฮาซืนเอาผลงานก่อนล่ามฝากพี่ฝากน้องเฮาคุณแม่
รถไฟน้ำตาหยดบนรถไฟ
พาพี่น้อง พาพี่น้องไปขึ้นรถไฟแล้วกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น้องเอ้ยซุปเอาพี่เอาน้องเด้อ
ครับ
ซุปเอาผู้สาวผู้คนเที่ยวมา
โอ้ยบอกบาป
มีแต่วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่น งานประเพณีสุดยอดมหาสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับขอบคุณไปยังทางท่านผู้ว่าพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ก้าวขึ้นรถไฟ โบกมือบายบายลาทินอีสาน หอบหัวใจ อันแหลกแล้วรา หนีจากบ้านสู่กอดพ่อ น้ำตาเจ้าเอ๋ยไหลลงเอ๋ยสะอื้นดัง ความเหยียบเขายำใจช้ำแท้น้อว่าอยากพบพ่อ เมื่อเขา กินต่อ
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดพร้อม
นะครับผม ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ขอบคุณมาก ขอบคุณท่านนายกค่ะ ท่านนายกค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ท่านนายกเทศมนตรีด้วยนครขอนแก่น
ท่านนายกค่ะหนูโสดนะคะ โอ้ย อยู่รถไฟทางไกลเที่ยวสถานีลาแล้วพี่ชั่วชีเมื่อผ่านมาเจอสูงเธอจ้าวันวิวายินดีนะเธอที่ใกล้นั้นกับเธอมันได้กันเดินเดินกันน้องคนห้องแห่งแห่งให้มันเองหัวใจแต่น้องคนเดียวเดียวแต่เดียวสำหรับหน้าต่างรถไฟสาวคนน่าจะคนละพวกเขาหลายใจได้ยินเสียงน้องลงไป กระแทกแกกันเข้าไปเราหลังใส่จึงกระชับปูนปูนจึงกระชับจึงกระชับปูนปูนจึงกระชับจึงกระชับ เชิญเชิญเชิญ ได้พี่จ๋าชุดใจน้องกระน้องกระน้องกระน้องเบิ้ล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 ใจเสือ นั่นเขานั่นเขาเก่งมากให้ดอกมาสักนักแต่โลกสร้างบ่สงสารน้อง นั่งมองที่เขาสักสลบมา บอกว่ายังนะมันโสดสุดแล้วนะน้องมาได้ได้เบิ่งได้เราสิเลยเขาก็ตอบ นักน้ำตะโยนมันบ่โดนอย่างไรเขาแน่นอนสร้างมาตัวมาดอกมากสอพอแปะปิดลิ้นปี อย่าเรียนอะไรเรียนเราเด้อ เรียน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 ขบวนหน้าตากลมใสลมทวนลมทวนปรับปรุงวางใจลมทวนปรับปรุงวาง ทำไมเสียงชื่นและชักชื่นและชักผู้นั่งบนบน นักร้องต้องลงมาสวยนั่งบนบนจนหมดแรงใจพูดพูดพูดจนหมดแรงใจ ฟอดพี่น้องขอนแก่นบ่ ทางไก่ไม่ลาพันผิดทางไก่ไม่ลาพันผิดปากที่พิษเจ็ดมือมาเลือกก่อนก็วงการพักเทือนี่ในมันนี่นั่นทักล่าเอ้ยนั่นลานาผู้นานวลปีนาลานาผู้นานวลปีนาเวสภาหากายมันกินนะกินยีกินยีกินอะไรกินอะไรสันจนโดนจนโดนจนโดนสุดจนโดนพ่อบาทนั้นไอ้ไม่ได้ละสุขใจแน่นอนบ่อยากกอดเป็นน้ำหัวจังมันสัวนอใจของอายถึงจุดหมายปลายทางกรุงเทพไอ้ไม่เจ็บแต่เฮานี่ละทุกหยดน้ำตาสิจับไปหยุดบนรถไฟขบวนชับ ขบวน ชับ
คืนแท้ ผลงานก่อนละมวลมวลบอกให้พี่น้องเอาใจพี่น้องคนมักมวน พี่น้องทางนครขอนแก่นครับ
เลิกจบลบจากเคยเป็นแฟนสิกวดแฟนแฟนแก่ผู้ชายมาเอาเลือดแดง ยืนบนแฟนแฟนเก่า ลืมเขาลืมเรื่องเศร้าผ่านมา แค่จบลบจากเคยเสียใจ สิบ่หักให้ให้มันเสียเวลาเศร้าบ่โดนน้องสิโยนถอยมาก็สวยไปหน้าให้ไอ้มาอ่อนสอน เชิญเชิญไปอาบอดฟังลำบมวนไปอาบอดฟังลำให้บ่ได้มาสุขแต่โดนได้มาสุขแต่โดนอาพอแล้วว่าเลยตองละเมอเอ้ยบอกเอาสะดือใจกะเดิมมาโดดมาหมดบนพอ เชิญ แอบเราคนไปงามๆน้องซื้อประจำแม่ผู้มีสไตล์ความรักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเรียกจะเทไม่ดังหัวใจเสระเชิดมีสไตล์เสระเชิดมีสไตล์จะลบอายใจให้กันเองมีโซดาดินน้ำไหลมันโซดาดินน้ำไหลมันไปลอกตัวเองก็เลยลอกตัวเองก็เลยมาว่าหัวใจว่าแล้วเด้ไม่ใช่สิไปยังเดินไปมาเชิญความจริงมาแล้วเอาเศร้า แค่ยืนแทน ยืนบนแผ่นแฟนเก่า ก็มีเขา ก็ว่าแค่ซะแล้วจบใจ ไปให้เบิดสุดแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ กัน เชิญเชิญ ไปซ้ายให้ไปนี่เด้อพี่ไปซ้ายให้ไปนี่เด้อพี่น้องเป็นมานี่น้องสิยืนรอนี่และวันนี้ช่องใจตำแหน่งต่อไปนั้นคุณเป็นเมียเก่า ยัง เย็บเบาเบา โอเค
ขอบคุณมาลัยจากท่านนายกเทศมนตรีนะมากค่ะ
ก็ต้องสงสัยไปยังคือจัดงานใหญ่ผู้นำเฮามักมวน
แม่แล้ว
เออ
เอา
เอาเมืองเฮา
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ดูงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเวหาสาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนเทิงผามันเปิดแห่งลาลอยมีไม่จอยก็ส่งรอคอยทาง คำสัญญาบ่มีความหมายจากน้องใส่ว่าสิฮักเป็นภาพเพียงสีบ่ลบคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น เจ็บเจ็บเอาเยืนไว้ทางอยู่ที่ผาใส่ขึ้นเป็นเทปแนวพระเจ้าบ้านดาวอยู่ นั่นก็ไปไม่ไม่ก็แค่เอินมาแม่นบังกันเดินคนมาท่าน้ำตาใหญ่หลังที่ฟังอารมณ์มาส่งน้องมาแพ้สุดยอด ตะวันแดงผู้รักมันไปมาแนบสดใส บอกได้น้ำตา ดีคนเดียวเดียวได้เมื่อนี้หักอายถ้าลูกบ่เป็นอายใส่ว่ามันแอบเป็นสีแต้มอายก็ไปปากกาง่ายแค่น้อใจขาด หมดความหมายคือหมอกถึงแสงความหักอ่อนแหงมันลาลำพังใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่นั้นดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งที่โค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว
ฟ้อนเด้อผู้สาวเด้อ
เตรียมตัว
สาววัยรุ่น
เอา ลมหนาวพัดหัวใจ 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 โอ้ย ว่าได้ใส่กระโปรง
อาจารย์แม่
มันเลยเดาว่าถนัด
เด้าเด้ายอมยอมเอา
ยอมยอมเนาะ
ยอมยอมแบบ ลองดูแม่ลองดู
ได้ยินมาผู้สาวขอนแก่นมิตรผู้ของใหญ่ๆแม่นอีหลีอยู่บ่ ขอดูคนของใหญ่หน่อยได้ไหมคะ กางขาออก
ลักษณะคนของไงเห็นจังไหนแม่
ลมหนาวพัดหัวใจ ลมหนาวพัดหัวใจ ลมหนาวพัดหัวใจ
อุ้ยข่อยเสียแล้วแม่
เสียมา
เสียมาแล้วของไง
จับมือแนวคนของใหญ่
มึงจะทำยังแล้วเห็นจังสิไหมแม่
ลมหนาวพัดหัวใจ
ของไงล่ะ
โอ้ยตั้งคนคิดถึงกันถึงอ้ายมาอยู่แล้วพอแล้วมาเราเจอจ้า ลงใช้กันที่คนบัดกันให้ลงบนหัวเย็นเย็นหัวสักทีมาจับไอ้ใจดำลาชักทำลงได้ ก็เห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้ หัวใจบังไฟแสง อีกรอบ น้องเพลงพิมพ์ลดา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกความหักความแพงอีพ่ออีแม่เฮามอบให้ครับ
บ้าอยากตายคอยออกแล้วบัดเนี่ย อยากมาหาผู้บ่าวทั้งกี่ก่อน
หกเดือนหกยามฝนตกอำเภอน้องได้ยืนเสิงจนจะเจนหนาแท้นอ มาเห็นผู้บ่าวหันก็ยาวตัวน้องมารอรอตัวตัวน้องบอเจ้าผู้ต่อเตอรอรอรอเดี๋ยวบังฟังหอสีจวงจากฟังไปเสียนน้องได้ยินของเงียนแนมบังแผ่นถึงก้อนเทียฟ้ามันเสียบ่ได้สาดผู้สายบ้านธรรมจาสับกระพังมาเอาสัญญาให้เอาคืน ขอบคุณผู้สาวนะคะ
ขอบคุณไปยังวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ
เสียงดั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 งบางตีมาลงหมู่บ้านก็ดีสนานเสียงดังดังมีมาลงหมู่บ้านก็ดีสนานทุ่งพยานแค่แต่คุณมันก็ยังสายสายใจเจอสายตั้งแต่ ทั้งทั้งทั้งเฮเธอโดนดอกแก้วของน้องมาลองดอกของคนฟังนั่งเอกไว้นั่งสาวห่วงหา เห็นน้องไปแสนผ่าซ้ำซ้ำซ้ำ อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำโขงแต่ลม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 ที่ป่าดังมาลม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 ไปของมันใจได้ของลมสลายทั้งโลกเที่ยวจุดลมอารมณ์มาสมน้ำใจ โอ้ฮาโอ้ฮาโอ้สร้างสวยเย็นหัวเย็นพอ
สายโสยินโหยินพอ
เห็นพี่น้องสู่กลับก่อนเด้
เห็นพี่น้องสู่กลับก่อน
ใจสะเทือนบ่มีมองมัว
ใจสะเทือนบ่มีมองมัว
ลมพัดหอนได้ใจอีนา
ลมพัดหอนได้ใจอีนา
ห่างอยู่กลางสวนแอ
ห่างอยู่กลางสวนแอ
บ่แห่งกลางของน้องคนเก่าใจเหงาหักของมันหวนใจเหงาหักของมันหวนให้ใส่น้ำทวนให้เดือนให้ลงให้ยาวๆน้องสีของน้อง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 จะลงห้องไม่ส่งเสียงมาเสียงหัวใจบางน้องผูกกระทอบังไปสุดจุดให้ไปโยดบังใจของไอ้ตั้งหัวแต่ใจมาแล้วทำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ ขอบคุณค่ะ